อ่ะสวัสดีพี่น้องครับ งานต่อไปของเราครับ งานนี้
คือว่ามันรู้เรียกจากเขาอัดนี่
ลุยครับผมพ่อใหญ่
ปลูกลูกค้าไปซื้อ
ใส่แต่นั้นลูกค้า
มันดูลงซื้อนี่
มันก็รู้เหลียวมันมันน้ำไหลเกินควรเนี่ยมันก็รู้
พ่อใหญ่น่าจักไรก่อนพ่อใหญ่
ร้อยกว่าไรมา
ร้อยกว่า
ฮะ
ร้อยกว่าไรมา
ร้อยกว่าไร
เออจับบนซื้อนี่
โอ้ซื้อซื้อจักบาท
ยัง
เขาซื้อถ้าสมัยซื้อบ่แพงเขาบ่แพง
เออ
ซื้อจักบาทก่อนหน้าทุ่ง
พอพ่อแม่พามา
เออ
เออ
ข่อยมาเกิดอยู่หนองบัวผู้เดียว
เจ้
เกิดจากยโสมา
พอพอพอนี้มันซื้อหน้านี่หลายไปเลย
เจ้
ซื้อ มา
น่ะ
เออพอปานนั้น
อะไรอะไร
ร้อยไร
ซื้อจักบาทคือว่าซื้อห้าบาท
ห้าบาทเร็ว
ฮะ
แต่งแต่ง
พอตู้ว่าห้าบาทเนาะ
แต่งแต่งตะลาหาบาทนะ
<laughs> ซื้อซื้อ
เออเพิ่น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 พามาจับเอา
ร้อยกว่าไรนี่ห้าบาทบ่ โอ
สี่เอา
้
เดี๋ยวพ่อใหญ่
เออ
สี่เอาบางหันบางนี่หน้าข่อยแล้วเจ้าเยอะๆเยอะ
เออ
ซื้อห้าบาท
ตู้เออ
อื
พอพ่อแม่พามา
ม เอาให้สิบบาทพ่อใหญ่ขายให้แหน่
เนาะ
สิบบาทให้สิบบาท ให้กำไรห้าบาท
ให้ที่บาท
พ่อใหญ่
ให้สิบบาท
คือบ่ขายเครื่องเนี่ย
<laughs>
ขายบ่ได้
ลูกลูก
ลูกเขาสิบสองคนพุ่นเด้
ลูกสิบสองคนจะเป็นยังเขาบ่เอาเด้อง่าย
เออ
เขาว่าเอาลังคนก็ว่าเอา
อะไรเขาบ่เอานั่นแล้วก็เอาเงินมันมันไปเฮ็ดหมู่อื่นตัวมันไปค้าขายทางอื่นตัว จังผู้ให้เฮ็ดก็ให้เขาเฮ็ดตัว
เฮ้ย
มันหลายผลนะขายเลย
บ่ขาย ลูกอ่ะ
พอใหญ่คือบ่ขาย
บ่ขาย
ขายมาใส่เหรียญไฮโลแท่งไฮโลแท่งเบิร์นตัว เกิดตามเดียวเกิดแท่งไฮโลเลยให้มันสนุกสนานเลยผู้เฒ่านี่ พอใหญ่เจ็ดสิบไปครับ เจ็ดสิบไป เจ็ดสิบไป
เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบบ่ธรรมดาเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสอง
ฮะ
เจ็ดสิบสอง
คนเจ็ดสิบธรรมดามันตกหัวจะพอไป
แม่นเบิดเด้แม่นเบิดเด้พ่อใหญ่มันฮอดพุ่นเด้แม่นเบิดเด้น่ะ
ข่อยก็ฟังแล้ว
เออ
ฮะฮอดพุ่นเด้แม่นเบิดบ่น่ะ
โน่นนั่นแม่นมึนนั่น
อื
แล้วเสียแล้วมันบ่
ม
โน่นโน่นใส่ไว้แม่นมึน
น่าสะอ่อนมันหมด
เอิ้นไผกับแม่นมึน
อ๋อพอยังปีละหลายล้านนี่เงินนี่เนาะเฮ้ยปลูกอ้อยเนาะ
โอ้ย
เออในหลายล้านนี่แต่ละปีนี่ผมมัน
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่มันนั่นบ่ยัง
มันบ่ยังหรอกผมบ่ถึงเงินผมก็บ่ถึงเงินมันเงินนั่นน่ะ
บ่
มันพอได้ใช้ได้จ่ายไป
หน้าร้อยหน้าร้อยก็ไล่ซื้อห้าบาทปะนี่แหม
พอไง
เอ๊ะ
พอได้ใช้ได้จ่ายไปมือมือมันก็สนุกแล้วคนมา
นี่ นี่
มันได้ตกหวยเนาะพี่
บ่บ่ตกข่อยเห็นอยู่ข่อยเห็นอยู่
จักละ
บ่อยู่อันตรายเจ้าอ่านละ
พอไง
ผมยินแต่เลาเว้าสู่ฟังครับพี่น้องพ่อใหญ่นี่
จังหวะแล้วก็ง่ายหลาย
<coughs> เลาว่า มาอยู่ตั้งแต่น้อยๆเฒ่าพ่อ
ขายอ่ะ ก็เริ่มถูกหลานเด้อ
เฒ่าพ่อเลาซื้อครับเฒ่าพ่อเลาซื้อ นาทุ่งนี้ร้อยกว่าไร่ครับซื้อห้าบาทครับ <laughs> โอ้ย สั่งบ่ย้อนเวลากลับได้แท้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนั้นห้าบาทก็เท่ากับ ห้าบาทในตอนนั้นนี่ก็น่าจะ น่าจะเท่ากับ หนึ่งบาทในตอนนั้นนี่ น่าจะ ทองคำ ประมาณ <laughs> ยี่สิบบาทแล้วมั้ง <laughs> ราคาซ้ำทองคำยี่สิบบาทตอนนี้ เงินหนึ่งบาทในตอนนั้น
สวัสดีเช้านี้พี่น้องเอ๋ย
ทอดกบทอดกบ
ถ้าลูกสมุนหนีก่อน
กินข้าว
อิหยังอะกิน
ท่ามกลางธรรมชาติ
กบกบธรรมชาติ
ทอดเขียดโม่
โผอีเมียด โผอีเมียดครับ
อิหยัง เห็น
เกียรติโม
เขียดโม่
กินข้าวยามมื้อเช้า
ทอดเขียดโม่
หาจีบปังดังปิงดิง โดดเตะปากคนได้เลยนะเนี่ย <laughs> โดดเตะปากคนได้เลยนะเนี่ย
มาเขียดหมูมันหลาย
เจ้ามา อะไรมา
ตัวงามๆ อืมกรอบอ่ะทอดกรอบๆ คืองานก็เก่าอ่ะ
เขียดหมูหลาย
เขาเจ้าว่า ที่พอได้อยู่แล้ว
อ๋อเขียดอีโม่
อายุ
หนูว่าใหญ่ขึ้นมานี่เป็นกบเด้พี่น้อง อืมมันลายคือกบเลยน่ะ ใหญ่ขึ้นมานี่เป็นกบ โอ้มีทางดอกว่าสิเป็นเขียดอีโม่ตลอดไป <laughs> มันบ่มีทางมันสิเป็นเขียดอีโม่ตลอดไปมันบ่มีทาง
นักชีวิตวิทยา
มันโตขึ้นมันก็จะเป็นกบไง
นักชีววิทยา บอกว่า เขียดโม่เวลาโตขึ้นมันจะกลายเป็นกบ
<laughs> เอามันโตขึ้นก็จะเป็นกบเนาะ <laughs> ใหญ่ขึ้นมาจั่งใดหนูก็ว่ามันเป็นกบแท้แท้ล่ะพี่น้อง อือโตบักใหญ่แหมมันสิเป็นเขียดอีโม่จั่งใดโตบักใหญ่แหม
อืม
มันโตน้อยน้อยเด้อ มันขึ้นมามันกบไปแล
ตัวใหญ่สุดของเขียด้โม่นี่มันส่ำเพีย
ว มันโตบักใหญ่เนี่ย
หลังลายไม้หลังลายเงา
มันก็
ผาดเงา
มันก็คือกบเลยอะ มันก็คือกบเลย เอาให้มันไข่ออกมันเป็นกบติ
เขียดโม่เขียดโม่ไข่ออกก็เป็นเขียดโม่
<laughs>
เป็นกบไปบ่ได้
<laughs>
กบก็สิมาเซิงเขียดโม่บ่ได้
เป็นหยัง
เขียดโม่ไปเซิงกบบ่ได้
เป็นหยังคือเซิงบ่ได้เดี๋ยวนี้ มันต้องเซิงได้แหม มันสายพันธุ์นะ
ข้ามสายพันธุ์ไม่ได้
คนมันคือข้ามสายพันธุ์น่ะ
สายพันธุ์ไหน
<laughs> ฮะ คนมันข้ามไปสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้อยู่
เออ
คือข้ามไปฝรั่งไปนิโกรไปนั่นไปนี่อยู่
เนาะ นิโกฝรั่งไทยอิหยังกับคนคือเก่าแม่นบ่ล่ะสายพันธุ์มนุษย์
เอ้า มันก็คนละพันธุ์อยู่
ลองคนไปเซิงหมา
<laughs>
มันบ่ได้เซิงได้แต่ว่าบ่สามารถสิมีลูกข้ามเผ่าพันธุ์ได้
โอ๊ยเนาะ มาตั๋วกันคักเนาะ ตัวบักใหญ่เนาะ อันนั้นตัวน้อยส่ำก้มือว่าเดะพู้นน่ะ เฮ็ดคิงนิ่งคังนังพู้นน่ะ ตัวใหญ่
เขียดโม่มันก็ตัวใหญ่ล่ะ
อืม งัดต่ออยู่ค่ะ
งานนี้เอาดินได้ทั้งสองฝั่งครับแต่ว่าดินมันก็เป็นตมนะพี่น้อง ตมก็เอาขึ้นมาใส่มันได้สูงที่สุดครับเท่าที่จะทำได้ครับสูงแล้วก็มันกว้างได้ให้มันรถไปได้ครับ รถเกี่ยวได้ใครอยู่ครับต่ออยู่ค่ามันโคนง่ายครับพี่น้อง ดึงหน่วยต่ำหน่วยต่ำง่ายอยู่ถ้าเป็นคือยังทางอยู่โน่นสังที่เฮ็ดมาว่าหั่นโอ้ยจะแม่นเปลี่ยนครับขุดอ้อมแล้วยังบ่อยากออกอยู่ครับขนาดแคทครับนี่ดึงมันหงอยบับหงอยบับโลดครับ หน้าหลายครับพ่อใหญ่นี่ พูดนะ ขอบคุณครับแมนเบิดเลยครับ ลงมาพี่ มูนี่กับแมนเบิดครับร้อยกว่าไร่ ซื้อห้าบาท <laughs> โอ้ ปวดโพเนาะพี่น้อง ซื้อห้าบาท เป็นห้วยธรรมชาตินะครับเนี่ย ห้วยธรรมชาติแต่ว่า เขามีโครงการมาขุดลอกอยู่นะครับ เขามีโครงการมาขุดลอกแต่ว่า <coughs> แต่ว่าเจ้าของนานี่ไม่ไม่อนุมัติ ให้ให้ลอกนะครับให้ลอก มันก็เลยเป็นจังซี่แหละครับเป็นธรรมชาติจังซี่ ถ้า สมมุติว่าเขาอนุญาตให้ลอกนะครับมันก็จะ เป็นตรงนี้จะเป็นคันนะครับเป็นคันขอบ ตรงนู้นก็จะเป็นคันขอบมา โอ้จะเป็นห้วยใหญ่มากเลยครับตรงนี้ นี่จะเป็นเวิ้งใหญ่